สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาดู เดี๋ยวเรามาดูกระรอกกันก่อนนะคะ กระโดดเร็วมาก ว้าว ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว โอ้ ได้ยินไหมคะ เสียงกระรอก เราก็มาดูต้นมะพร้าวทะเลทรายกันต่อนะคะ มะพร้าวทะเลทรายใบด่างนี่ก็ ถามว่าเวลาเราซื้อ เราซื้อเจ้าที่รู้จักแล้วก็ประจำนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าเรามีต้นเองเราก็สามารถเพาะได้เลย แต่ถ้ากรณีที่เราซื้อเราต้องหาแหล่งที่เชื่อถือได้แล้วก็ไม่โกหกนะคะว่าด่าง เพราะว่าการเพาะมะพร้าวทะเลทรายใบด่างเห็นไหมคะ เมื่อต้นของเขาเกิดมาปุ๊บใบของเขาจะด่างทันที โดยที่ไม่ต้องจำเป็นต้องรอโตนะคะบางครั้งบางคนบอกว่าต้องรอโตก่อนแสดงว่าเชื้อด่างอันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ด่างตอนโตนะคะ แต่ว่าด่างจริงๆก็คือว่าเวลาเราเพาะเม็ดปุ๊บ เมื่อต้นของเขาโตแล้วมีใบให้เราเห็นใบของเขาก็จะด่างแบบนี้นะคะ อันนี้คือด่างแท้ และพอใบเรื่อยๆของเขาก็จะด่าง การอนุบาลมะพร้าวทะเลทรายใบด่างนะคะ ก็คือ เมื่อต้นของเขาเริ่มโต และเราอยากให้ต้นสวยนะคะ เราก็นำมาตากแดดอย่างน้อยครึ่งวันนะคะ แสงแดดรำไรเราก็จะทำให้ต้นโต และเมื่อใบของเขามีประมาณ4ใบเราก็สามารถแยกได้นะคะ วิธีการแยกเราก็แยกใส่ถาดหลุม เพราะบางครั้งการเพาะของเราแน่นหนาแออัดจนเกินไปจะทำให้ต้นไม่สวย ฉะนั้นเมื่อใบของเขาเกิดมา 4-5 ใบนะคะ เราก็สามารถนำไปแยกใส่ถาดหลุมแบบนี้นะคะ ใส่แต่ละหลุมละหลุมเราก็จะได้กกที่สวยงาม แล้วก็ใบที่สวย อย่างนี้เป็นใบยาวกับใบกลมนะคะ ที่เราเพาะเม็ดไว้ก็พอต้นของเขาโต เราก็มาใส่ถาดหลุมแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ต้นของเขาอวบอ้วน อันนี้ก็คือเทคนิค เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราก็โรยด้วยทรายด้านบนนะคะ ความชุ่มชื้นต่างๆ ก็จะทำให้ต้นของเขาฟื้นตัวเร็ว แล้วก็วางไว้ในร่มรำไรแบบนี้นะคะ อันนี้แตงโมก็วางไว้ในป่ากล้วย โรงเรือนอย่างดีนะคะ โรงเรือนธรรมชาติในการเพาะมะพร้าวทะเลทรายของแตงโมค่ะ และเมื่อต้นของเขาเจริญเติบโตเต็มที่ เราก็จะได้ทรงต้นที่สวยงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะทำให้ต้นที่เกิดมาแข็งแรง ส่วนการเพาะเม็ดภาชนะที่ใช้ก็คือเป็นกระป๋องนะคะ ที่เราพลาสติก อันนี้ Tangmo เพาะแบบไม่เจาะรูนะคะ ก็คือใช้หินภูเขาไฟโรยด้านล่าง หลังจากนั้นก็ใช้พีทมอสเพียงเท่านี้นะคะ วางไว้ในร่ม ก่อนที่ต้นจะโตนี่คือวางไว้ในร่ม อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ พอต้นของเขาเริ่มโตเราก็วางไว้กลางแจ้ง มีแสงแดดถึงนะคะ ครึ่งวันเพียงเท่านี้เราก็จะได้มะพร้าวทะเลทราย การปลูกมะพร้าวทะเลทรายก็เป็นไม้น่ารักนะคะ เป็นไม้โขดเลี้ยงแบบโขดสวยงาม เป็นไม้ถาดจัดถาดจากสวนถาด ก็เป็นไม้ที่มีความเสน่ห์ มีความน่ารักในตัวของเขาเองนะคะ ก็โดยส่วนตัวที่บ้านก็ชอบปลูกค่ะมะพร้าวทะเลทราย ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ